มาแล้ววันนี้ โอ้โหวันนี้ได้หนูเลย วันนี้ได้หนู วันนี้ได้หนูด้วย โอ้โหได้หนูด้วย ได้หนูด้วย วันนี้ได้หนูด้วย วันนี้ได้กิน วันนี้ได้กิน หามาจากไหนไม่รู้เนี่ย ตายยังไม่รู้เนี่ย ขยำขยำใหญ่แล้ว โอ้งาบงาบงาบใหญ่เลย ไม่รู้ไปล่าไปจากตรงไหน ทุกทีนี่ ซุ่มเป็นครึ่งชั่วโมงไม่ได้ วันนี้ ไม่รู้ไปแวบมาจากไหนไม่รู้ข้ามมาเลย ไม่ทันเห็น โอ้ตายแล้ว งาบงาบแล้วโอเคแค่นี้นะครับเพื่อนๆว่า สัญชาติของนักล่าก็เป็นอย่างนี้ครับแต่ผม ไม่ทันถ่ายตอนที่กำลังล่าให้ดู ว่าตอนล่าเราไม่เห็นเห็นตอนเอามาซะแล้วปกตินี่จะเห็นตอนล่าแต่มัน หาไม่ได้ไม่จับหนูไม่ได้วันนี้จับได้ครับ โอเคนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ